สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่9มกราคม2024มาพบกับเราช่องอินโนไลท์วันนี้เราจะมาดูแนวโน้มสกุลเงินคู่ GBP JPY จะเป็นอย่างไรราคาปัจจุบันอยู่ที่183.70มีระดับแนวต้านแนวรับที่สำคัญที่ต้องสังเกตดังนี้แนวต้านที่1อยู่ที่ราคา184.30ถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นของราคาไปสู่แนวต้านที่2ที่ราคา185.70และถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้อีกครั้ง เราจะเห็นการพุ่งขึ้นสู่แนวต้านที่3ที่ราคา186ซึ่งเป็นแนวต้านที่สําคัญแต่หากราคาไม่ทะลุแนวต้านได้เราจะเห็นการดึงกลับของราคาหากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันการขายแนวรับระดับที่1จะอยู่ที่ราคา183ถ้าราคานี้รับไม่อยู่เราจะเห็นการถอยกลับสู่แนวรับที่2ที่ราคา180และถ้าหากราคาตกอยู like ่ภายใต้แรงกดดันในการขายราคาอาจลดลงอีกเราจะเห็นการถอยกลับสู่ระดับแนวรับที่3ที่ราคา178.70 ซึ่งเป็นแนวรับที่สําคัญขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านการลงทุนมีความเสี่ยงและผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่จากทางช่องอินโนไลด์ของเราได้ครับขอขอบคุณที่รับฟังรับชมการวิเคราะห์แนวโน้มคู่สกุลเงิน GBPJPY ในวันนี้